วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายแพทย์ปกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี เป็นประธานในกิจกรรมรณรงค์โครงการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน ในสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างเสริมการมีวิถีชีวิตสุขภาวะใน 4 มิติ กาย ใจ สังคม จิต ปัญญา โดยศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีจัดขึ้น เพื่อผลักดันงานสร้างเสริมสุขภาวะวัยทำงาน ในสถานประกอบกิจการ Happy Workplace ด้วยแนวทาง 10 แพ็กเกจ และ Happy 8 นายแพทย์ปกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีกล่าวว่า ปัญหาสุขภาพของประชาชนวัยทำงานที่เกิดจากมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่พึงประสงค์ เช่นการรับประทานอาหารรสหวาน การมีพฤติกรรม เหนื่อยนิ่ง ไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ที่สำคัญของคนไทย โครงการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานในสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างเสริมการมีวิถีชีวิตสุขภาวะใน 4 มิติ กาย ใจ สังคม จิตปัญญา เป็นโครงการที่จะช่วยให้หน่วยงานได้มีแกนนำด้านสุขภาพของหน่วยงานหรือองค์กร ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพคนวัยทำงาน ในสถานประกอบกิจการ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้เป็นอย่างดี โดยกิจกรรมรณรงค์ในวันนี้ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินงาน ได้แก่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 ศูนย์วิชาการในเขตสุขภาพที่ 10 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ประกันสังคมจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย สถานประกอบกิจการภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งสิ้น 29 แห่ง ได้รับการสนับสนุนวิทยากร จากกองอนามัยวัยทำงาน สำนักงานส่งเสริมสุขภาพ กรมอนามัย และมีสถานประกอบการต้นแบบที่มาแลกเปลี่ยนแนวทาง ในการดำเนินงานดูแลสุขภาพพนักงาน และบุคลากรในหน่วยงานคือ บริษัทซาบีน่าจังหวัดยโสธร โรงงานเส้นก๋วยเตี๋ยวซุนกี่ จังหวัดศรีสะเกษ และเทศบาลเมืองเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ร่วมงานรวมทั้งสิ้น 120 คน
สำหรับใน โครงการส่งเสริมสุขภาพของวัยทำงานนะครับในสถานประกอบการรวมถึงสถานที่ราชการนะครับ ในส่วนของกรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีเรามีความยินดีอย่างยิ่งครับในการที่จะ จัดงานประชุมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของพลังภาคีเครือข่ายให้ตระหนักรู้ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพดูแลตนเองนะฮะเพราะว่าใน กลุ่มวัยทำงานหรือว่าประชาชนที่อยู่ในช่วงอายุประมาณ 20-30 จนถึง 50 ปีเนี่ยนะฮะเป็นช่วง สำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาตินะครับเป็นส่วนของ ความขับเคลื่อน ในการที่จะพัฒนาประเทศให้ก้าวข้าม ประเทศที่ติดกับดักรายได้ปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสุขภาพของคนในวัยทำงานดีแล้วเนี่ย productivity หรือผลิตภาพในการที่จะสร้างงานสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีเนี่ยเราพยายามที่จะ สร้างเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการเอกชนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้องค์กรเหล่านี้เนี่ย เป็นการสร้างองค์กร ทั้งมีการ เพิ่มมิติทางด้านเรื่องของร่างกายนะครับ มีการส่งเสริมการออกกำลังกายมีการกินอาหารที่มีประโยชน์มีการหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับบุหรี่แล้วก็สุรานะครับแล้วก็ในส่วนของการสร้างสังคมเนี่ยให้เป็นสังคมที่เอื้ออาทรเป็นสังคมที่มีจิตสาธารณะนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสุขในองค์กรนั้นนะครับ เมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ร่างกายทั้งจิตใจแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิตมีทัศนคติในการดำเนินชีวิตที่ดีต่อไป